ผมไม่เห็นด้วยกับคำที่บอกว่าเกม เอ็น เอฟ ที เป็นเกมแชร์ลูกโซ่ ใครบอกว่าเกม เอ็น เอฟ ที ไม่สนุกเนี่ยเนี่ยผมไม่เห็นด้วย แล้วก็ผมเชื่อว่าในอนาคตอะถ้ามันไม่สนุกอะมันอยู่ไม่ได้นานหรอก ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมยังไม่เชื่อเรื่อง บิทคอยน์ ไม่เชื่อเรื่อง cryptocurrency เลย ผมป๊อปเนนินอนามันชาชัย เป็นผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าทีมพัฒนาเกม Morning Moon Village บริษัท เอ็กซ์ เท็น Interactive ครับ ปัจจุบันก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยด้วยครับ เราเริ่มต้นโปรเจกต์ Morning Moon Village เนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ จริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยผมยังไม่เชื่อเรื่อง บิทคอยน์ ไม่เชื่อเรื่อง cryptocurrency เลย แต่ความคิดนี้ก็เปลี่ยนไปครับ เมื่อประมาณช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี่เอง ตอนนั้นเนี่ยผมได้เข้าไปศึกษาเราก็ได้รู้จักกับคำคำหนึ่ง ซึ่งก็คือคำว่า DeFi หรือ Decentralized Finance ซึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มการเงินรูปแบบใหม่ที่สามารถแลกเปลี่ยนนะครับสินทรัพย์ดิจิทัลผ่าน Smart Contract แล้วมันก็ใช้เทคโนโลยีของบล็อกเชนแล้วก็ cryptocurrency แหละในการทำขึ้นมา แล้วพอยิ่งเราไปศึกษามันเนี่ยเราก็ค้นพบความสนุกความตื่นเต้นบางอย่างครับ เราก็เลยเอามาเป็น inspiration นะครับ เอามาคุยกับทีมว่าเราอยากสร้างเกมแทรกนะครับตัว DeFi ตรงนี้เข้าไป แล้วก็เกิดมาเป็นเกม Morning Moon Village ที่ต้องการให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงง่าย แล้วก็ได้รู้จัก DeFi แล้วก็ที่สำคัญสนุกไปกับมันด้วยครับ เกม Morning Moon Village เนี่ยเป็นเกมบล็อกเชนที่ให้ทุกคนเนี่ยเล่นเป็นเหมือนชาวหมู่บ้าน Morning Moon ทุกคนเนี่ยเขาก็จะสามารถประกอบอาชีพของเขาในเกมได้นะครับ โดยการเข้าไปในป่าไปผจญภัย ไปตัดไม้ ไปขุดแร่ แล้วก็นำ resource นะครับเหล่านี้ทรัพยากรเหล่านี้มาแลกเป็นเมล็ด แล้วก็นำเมล็ดเนี่ยมาปลูกพืชมาทำฟาร์มได้นะครับ สิ่งที่แตกต่างจากเกมทำฟาร์มอื่นๆเนี่ยก็คือพอเราปลูกพืชปุ๊บเราสามารถเก็บเกี่ยวมาขาย แล้วก็ได้รับเป็นเหรียญคริปโตจริงๆได้นะครับ แล้วเหรียญคริปโตเนี้ยก็สามารถไปแลกเปลี่ยนบนกระดานเทรดได้ด้วย ผู้เล่นสามารถเริ่มต้นเล่นได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่จำเป็นต้องมีการซื้อตัวละครก่อน ไม่จำเป็นต้องมีการใช้ค่าแก๊สนะครับผม จริงๆแล้วมันมีหลายวิธีการหลายวิธีนะครับในการได้รายได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกมดั้งเดิมเนี่ยเขาอาจจะใช้ business model ที่เรียกว่า premium นะครับ ก็คือต้องต้องซื้อเกมก่อน ซื้อคอนเทนต์ในการเล่น หรือว่ามันมีเรื่องของ freemium ก็คือเปิดให้เล่นเกมฟรีนี่แหละนะครับ แล้วก็ผู้เล่นจะต้องมาซื้อไอเทมในเกมนะครับทีนี้กลุ่มคนที่เล่นเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่จะเล่นฟรี ผู้เล่นก็สามารถขายกันเองได้แล้ว แน่นอนว่าคนที่เขาเข้ามาเขาก็มีคนที่สนุกไปกับเกมอยากจะเอาชนะคนอื่น เขาก็ต้องการซื้อไอเทมในเกมไปด้วยใช่ไหมครับ ตัวเกมเองเนี่ยก็มีการออกไอเทมหรือออก เอ็น เอฟ ที เพื่อขายไอเทมให้กับผู้เล่นมาเป็นรายได้ของแพลตฟอร์มด้วย แล้วก็รายได้ตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้มาพัฒนาเกมส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราก็กระจายไปสู่คนเล่นเกมฟรีด้วย ผมไม่เห็นด้วยกับคำที่บอกว่าเกม เอ็น เอฟ ที เป็นเกมแชร์ลูกโซ่ คำว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเหมือนเป็น business model หนึ่งเท่านั้นเองนะครับซึ่งปัจจุบันถามว่ามีเกมแนวนี้ไหมที่เป็นแชร์ลูกโซ่ผมก็ตอบว่ามีแต่การที่เราจะเหมาว่าเกม เอ็น เอฟ ที ทุกเกมเป็นเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกเกมมันมี business model ของมันเองในรูปแบบอื่นๆอีกนะไม่ว่าจะเป็นการขายคอนเทนต์นะครับเราอาจจะมีเกม เอ็น เอฟ ที ที่ขาย character ก่อนหรืออาจจะมีโมเดลที่เป็น prize pool หรืออาจจะเป็นโมเดลของคล้ายๆกับพวกกาชาปองที่เราเห็นเป็นที่นิยมนะครับผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นหลายๆโมเดลที่สามารถทำได้จริงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ business model ที่เป็นแชร์ลูกโซ่ก็ได้ จริงๆผมมองว่า เอ็น เอฟ ที แล้วก็ Blockchain เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีครับมันทำให้เราอะสามารถสร้างเกมรูปแบบใหม่ขึ้นมาได้ในส่วนของทั้ง gameplay ในส่วนของเรื่องของ tokenomic economic ของเกมแล้วก็ในส่วนของเรื่อง business model ด้วยซึ่งผมมองว่าตอนนี้เกมเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับเกม Blockchain เกม เอ็น เอฟ ที ต่อไปเนี่ยมันจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นเราก็จะเห็นเกมในรูปแบบนี้อีกหลากหลายเลยนะครับใครบอกว่าเกม เอ็น เอฟ ที ไม่สนุกเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยสุดท้ายเกมที่มันจะเหลืออยู่แล้วชนะในตลาดอ่ะมันจะต้องเป็นเกมที่สนุกแล้วผมว่าทุกคนก็จะชื่นชอบแล้วก็ได้สัมผัสกับประสบการณ์รูปแบบใหม่ของโลกบล็อกเชนด้วยเช่นกันครับ จริงๆเป้าหมายของโปรเจกต์นี้ครับคือเราต้องการสร้างเกมบล็อกเชนที่หนึ่งเลยคือต้องสนุกแล้วก็สองเนี่ยเป็นการเปิดประตูนะครับให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยได้รู้จักโลกของ GameFi แล้วก็ DeFi ได้อย่างง่ายๆนะครับคำว่าง่ายที่นี้คือผู้เล่นสามารถเข้ามาเล่นเกมปุ๊บแค่ลงทะเบียนนะครับด้วย Bitkub Next แล้วก็สามารถเริ่มออกไปป่าหาเมล็ดปลูกพืชนะครับแล้วก็แลกเป็นคริปโตได้เลยนะครับผม ผลตอบรับดีมากครับเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีจาก community มีการทำมีมมากมายมีการแชร์นะครับข้อมูลมากมายว่าเล่นเกมยังไงถึงจะเล่นได้ดีเล่นได้เก่งมีการแนะนำผู้เล่นใหม่ตอนนี้เรามียอดผู้เล่นอยู่หลายแสนคนนะครับล่าสุดเนี่ยประมาณ สามแสน คนแล้วนะครับในจำนวนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นเกมที่ไม่เคยรู้จักโลกของคริปโตมาก่อนด้วยไม่รู้จักคริปโต wallet มาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่น GameFi มาก่อนเขาก็ได้มาสัมผัสกับ Morning Moon Village เนี่ยเป็นเกมแรกซึ่งเราก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ Morning Moon Village พัฒนาโดยบริษัท เอ็กซ์ เท็น Interactive นะครับซึ่งเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาเกมทั้งบน พี ซี PlayStation นะครับบน Nintendo Switch แล้วก็บนมือถือครับมามากกว่า สิบสี่ ปีแล้วเรามีเกมที่ออกสู่ตลาดนะครับมากกว่า แปด title แล้วนะครับมีทั้งที่เป็นเกมที่อยู่บนไทยเองนะครับแล้วก็เกมที่ขายเมืองนอกขายบน Steam Store ด้วยนอกจากนี้เนี่ยสตูดิโอของเราเนี่ยก็ได้รับรางวัลต่างๆทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เอฟ Indie Game Festival China นะครับ Indie Cage Festival นะครับที่ แอล เอ นะครับหรือแม้แต่รางวัลของไทยเนี่ย Dippa Game Award หรือว่า บี ไอ ดี ซี Bangkok International Digital Content Festival นะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเฮ้ยเราสามารถทำเกมคุณภาพแล้วก็ทีมงานเราไว้ใจได้มีผลงานตลอดต่อเนื่องครับผม ก็อยากจะฝากถึงชาวหมู่บ้านทุกคนนะครับหรือว่าคนที่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับ Morning Moon เองเนี่ยผมคิดว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมของเราเนี่ยเป็นเกมเรียกว่าเกมแรกเลยก็ได้ แล้วเป็น flagship เกมนะครับจาก Bitkub Chain ด้วยนะครับเกมเราได้รับการ Verify แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของ Smart Contract นะครับ Tokenomics จากทางเจ้าของ chain หรือก็คือ Bitkub Chain เอง การันตีได้เลยว่าทุกอย่างโปร่งใสนะครับอยากจะให้มาลองเล่นกันดูจริงๆนะครับแล้วก็ถ้ามีเป็นผู้ปกครองก็อาจจะเล่นคู่กับลูกหลานด้วยนะครับแล้วให้คำแนะนำไปด้วย สามารถเรียนรู้โลกของการเงินนะครับการทำ yield farming การทำ DeFi cryptocurrency ผ่านตัวเกมนะครับผมว่าตรงนี้มันจะเป็นความรู้ที่เราไปใช้ต่อยอดในอนาคตได้ แล้วก็สำหรับที่สำคัญนะครับตุ๊กตาตัวนี้นะครับอันนี้ผมว่าชาวหมู่บ้านของเราทุกคนรู้จักขอบคุณมากๆนะครับอันนี้เป็นผลงานที่ผลิตโดยทาง Bitkub Academy นะครับร่วมมือกับทาง Morning Moon Village เองตัวนี้ก็เป็นตุ๊กตาไก่หมุนนะครับเดี๋ยวน่าจะมีการเปิด pre-order เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวยังไงติดตามทาง Bitkub Academy อีกทีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะน้อยใจนะตุ๊กตากระรอกนะครับผมนะในเกมนะครับจะเห็นว่านี่มีถือลูกสนด้วยลูกสนนี่ในเกมเนี่ยถ้าเจอเนี่ยเก็บแล้วเนี่ยเอาไปขายเป็นคริปโตในเกมได้นะทุกคนเนี่ยอยากจะได้เจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับอันนี้มีทั้งในเกมแล้วก็ตัวจริงด้วยนะครับก็ขอฝากทั้งสองตัวนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม